สวัสดีครับแฟนๆทางนี้ <laughs> สวัสดีครับแฟนๆ Main Stand พบกับ podcast ของเราในคลิปนี้ครับ กับเรื่องราว 11 เสื้อบอลดีไซน์สุดแปลก แต่ว่าแฝงไปด้วยความหมายที่ลึกล้ำ เริ่มกันที่ เสื้อของทีมนี้ฮะ น่าจะไม่ค่อยมีใครเคยได้ยินสโมสรฟุตบอลแห่งนี้นะครับ แต่เมืองเนี้ยเป็นเมืองที่ดังมากทุกคนรู้จักนะครับ ก็คือลาสเวกัสกับเสื้อของทีมฟุตบอลที่ชื่อว่า Las Vegas Lights FC นะฮะ ลาสเวกัสเป็นชื่อเมือง Light คือแสงสีนะฮะ ดังนั้น เสื้อทีมของ Las Vegas Lights นะฮะในฤดูกาลหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยออกแบบขึ้นมาโดยเอาแสงสีเสน่ห์ของเมืองลาสเวกัสจุดขายของลาสเวกัสเนี่ยแหละครับมาใส่ในเสื้อของทีม Las Vegas Lights FC นะฮะโดยการเอาพวกแสงที่เราจะพบเนี่ยพวกสีนะฮะสีต่างๆนะที่เราจะพบเวลาที่เข้าคาสิโนนะครับเอามาใส่ในเสื้อ แม้แต่โลโก้ของทีมเนี่ยแรงบันดาลใจก็มาจากป้ายโรงแรมราคาถูกที่พวกนักพนันที่เสียจนแทบจะหมดเนื้อหมดตัวแทบจะหมดตูดเนี่ยเขาเข้าไปพักกันนะฮะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นเสื้อฟุตบอลที่มีความวิบวับวิบวับ
เพศผมก็ดาววิบอาวับอาวิบอาวับอาผู้หญิง
น่าตามภาษาของลาสเวกัสนะครับนอกจากนั้นยังมีความแสบนะแฝงอยู่นะครับถ้าสมมตินักฟุตบอลยิงเข้าแล้วดีใจกันถลกเสื้อขึ้นมาคลุมหัว ก็จะมีไอตัวโลโก้ที่เราเห็นกันตามโลกออนไลน์ก็คือ Mister Smile เป็นรูปยิ้มเนี่ยนะครับโผล่ขึ้นมาด้วยนี่แหละฮะคือความเก๋ไก๋สไลเดอร์หรูหราหมาเห่าของเสื้อสโมสรฟุตบอลลาสเวกัสไลท์ FC นะฮะตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็น rare item นะครับถ้าไม่ได้มาทำสกู๊ปที่ Main Stand พูดตรงๆนะกูก็ไม่รู้หรอกว่ามีทีมนี้อยู่ในโลกนะครับขนาดชื่อทีมเนี่ย ขอโทษนะครับใช้คำหยาบอีกรอบนะฮะกูยังเพิ่งเคยได้ยินแล้วเสื้อพวกมึงเนี่ยกูจะไปหาจากไหนใครหาได้เอามาอวดกันทีส่วนทีมต่อมาเป็นทีมที่โอ้โหคอบอลรู้จักอยู่แล้วนาโปลีครับทีมที่มีดิเอโกมาราโดน่าเป็นพระเจ้านะครับทีมดังของอิตาลีนะฮะในฤดูกาล 2017-2018 เสื้อทีมเหย้าของนาโปลีซึ่งใช้สีฟ้าสดใสเนี่ยนะครับเป็นสีประจำอยู่แล้วเขามีการออกแบบด้วยลายกราฟิกไอ้ลายกราฟิกเนี่ยถ้าเราดูแบบเจาะลึกลงไป มันจะมีรูปนะฮะ มันจะเป็นกราฟิกที่ทำเป็นรูปเสือชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าเซเบอร์ทูธเสือเซเบอร์ทูธนี่คืออะไร เสือเซเบอร์ทูธเนี่ยมันก็คือเสือเขี้ยวยาว หรือที่เขาเรียกว่าเสือเขี้ยวดาบนั่นเอง ถือว่าเป็น rare item ที่น่าสะสมสำหรับใครที่ชอบสะสมเสื้อไปหาตัวนี้มาเก็บไว้เลยนะฮะ เสือดำต้องไม่ตายฟรีหรือเปล่าไม่รู้แต่เสื้อนาโปลีมีเสือเซเบอร์ทูธซ่อนอยู่นะ ไปหาดู ชุดต่อมาเป็นของสโมสรไกเซอร์ชีฟในฤดูกาล 2018 ไกเซอร์ชีฟนี่เป็นทีมดังของประเทศแอฟริกาใต้หรือว่าเซาท์แอฟริกา เจ้าภาพฟุตบอลโลกปี 2010 นั่นเอง ชุดนี้เนี่ยนะครับเขาทำมาเพื่อฉลองครบรอบ 100 ปีเชิดชูเกียรติมหาบุรุษของประเทศแอฟริกาใต้ก็คือเนลสันแมนเดลานะครับไกเซอร์ชีฟนั้นมีพันธมิตรก็คือไนกี้นะครับไนกี้ก็ออกแบบขึ้นมาไกเซอร์ชีฟเนี่ยนะครับเขามีความผูกพันกับเนลสันแมนเดลาเพราะว่าครั้งหนึ่งเนลสันแมนเดลาเคยสวมใส่เสื้อของสโมสรไกเซอร์ชีฟเมื่อปี 2002 มาแล้วนะครับดังนั้นเมื่อครบรอบ 100 ปีของเนลสันแมนเดลาไกเซอร์ชีฟก็เลยไม่ลืมที่จะสดุดีมหาบุรุษของประเทศอย่างเนลสันแมนเดลาด้วยชุดแข่งทั้ง 2 ชุดนี้ก็คือชุดสีทองและก็ชุดสีม่วงเนี่ยแหละครับเสื้อแข่งฟุตบอลนะฮะชุดต่อมานะครับที่มีความหมายลึกล้ำซ่อนอยู่ก็คือของสโมสรมาเมโลดี้ซันดาวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรในแอฟริกาใต้คือต้องบอกว่าแอฟริกาใต้เนี่ยจริงๆกีฬายอดนิยมของพวกเขาไม่ใช่ฟุตบอล แต่เป็นรักบี้นะครับในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 มาเมโลดี้ซันดาวเนี่ยนะฮะเขาออกแบบชุดแข่งชุดที่ 3 ออกมาเพื่อเป็นการยกย่องเพื่อเป็นการเกาะกระแสเชิดชูทีมรักบี้ในเครือของเขาที่ชื่อว่าโวดาคอมบลูส์ซึ่งสามารถคว้าแชมป์ของประเทศมาครองได้ดังนั้นเขาก็เลยออกแบบเจ้าชุดนี้ออกมาโดยแทบจะลอกแบบมาจากชุดแข่งรักบี้ของทีมเลยเพราะอะไรฮะเนื่องจากว่ามันจะได้ขายดิบขายดีซื้อชุดนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะเอาเสื้อฟุตบอลตัวนี้ใส่ไปเชียร์รักบี้ได้เลยนะครับเพราะเสื้อแบบนี้มันเป็นชุดที่ 3 ของทีมฟุตบอลบางทีจะมีเสื้อเหย้าเสื้อเยือนแล้วมันจะมี third kit นี่แหละฮะนั่นคือ third kit นั่นคือเสื้อแข่งชุดที่ 3 ของทีมออกแบบมาให้เกาะกระแสกับทีมรักบี้ของตัวเองที่เป็นแชมป์ประเทศนอกจากนั้นราคามันถูกลงคนก็สามารถหาซื้อมาสวมใส่ได้ในโอกาสพิเศษแบบนี้นี่เองครับ ส่วนชุดต่อมานะครับบอกได้เลยว่าโอ้โหแหมทำไปได้เบเดล FC เนี่ยอยู่ใน North Riding League Premier นอกของนอกลีกเลยนะครับเอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปสนใจนะฮะว่าลีกนี้มันอยู่ที่ไหนมาสนใจชุดนี้ของทีมในฤดูกาล 2018-2019 คือเบเดล FC เนี่ยเขามีสปอนเซอร์หลักก็คือ Hex Food ซึ่ง Hex Food เขาจำหน่ายอาหารนะครับ ทางเบเดล FC ก็เลยออกแบบชุดแข่งให้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Hex Food สปอนเซอร์หลักซะเลยนะครับ ชุดของนักเตะทั่วไปเป็นรูปฮอทดอกนะ แล้วมีขนมปังแล้วราดโรยด้วยซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ด มาเลยเห็นแล้วกูหิวเลยนะครับ เป็นชุดแข่งที่ชวนแดกเป็นอย่างมากนะครับ ชวนโหเห็นแล้วหิวอ่ะ คู่ต่อสู้เห็นแล้วไม่อยากชนะ เห็นแล้วอยากแดกมากกว่านะครับ ในขณะที่ชุดผู้รักษาประตูออกแบบเป็นเตาย่างบาร์บีคิว <laughs> เห็นแล้วเนี่ยกูอยากจะเอาไก่สดเนื้อสดหมูสดเนี่ยไปวางย่างซะเลย แถมมีสโลแกนด้วยนะ You will never pork alone นั่นแน่ แม่เสียดายอยากให้ทีมเนี่ยมันจับฉลากมาเจอ liverpool สักครั้ง แต่ว่า แม่ตอนนี้ยังไม่เกิดแมตช์นี้เกิดขึ้นนะครับ ใครที่มีเสื้อแข่งของทีมเบเดล FC ทีมนี้ผมต้องบอกได้เลยว่า ไม่ใช่มีเงินอย่างเดียวแล้วจะซื้อได้นะครับ ต้องมีความพยายามอย่างมากด้วยครับ ทุกวันนี้นักเตะไม่รู้จะเก็บไว้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ ทีมต่อมาเนี่ยเป็นเสื้อของทีม SCR เปนาเดปอร์ติบาฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ทีมเนี่ยเขาอยู่ที่เกาะเอบิซาซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เลื่องชื่อของประเทศสเปนเขาด้วยความที่เกาะเนี่ยมันเป็นเกาะแห่งการท่องเที่ยวนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยสีสันแล้วมักจะมีการจัดปาร์ตี้บ่อยครั้งที่จะมีปาร์ตี้ EDM ตืดๆดีๆ เสื้อก็เลยออกแบบมาให้เข้ากับธีมของการท่องเที่ยวเชิง EDM เขามีแต่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติมันที่มันมีท่องเที่ยวเชิง EDM เชิงตืดนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีรูปนะเป็นคนนั่งอยู่เหมือนท่าของพระพุทธรูป แต่ตรงนั้นมองดีๆเป็นรูปดีเจแล้วก็ใส่หูฟังอยู่นะแล้วก็ประกอบไปด้วยลวดลายที่เห็นแล้วเนี่ยชวนให้ตืดซะเหลือเกินนะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปวิวทิวทัศน์นะฮะของเกาะอีบิซ่าคือเสื้อตัวนี้เนี่ยถ้าใส่ไปแข่งขันที่ไหน เหมือนไปโปรโมทให้ทุกคนมาเที่ยวที่อีบิซ่านั่นเองครับ อ้าวชุดต่อมานะครับไปดูที่ชุดนี้ของทีมที่ชื่อว่าเยนิซี่คาสโนยาร์ในประเทศรัสเซียนะฮะ พวกเขาไต่เต้านะครับจากนอกลีกเข้ามาสู่ในลีกได้นะครับแล้วก็มีการออกแบบเสื้อมาอยู่หนึ่งฤดูกาลนะฮะเอารูปหัวสิงโต 20 หัวใส่เข้าไปในเสื้อนะครับโดยให้เหตุผลว่าสิงโตเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่กระตือรือร้นมันเป็นสัตว์ที่ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่นิ่ง เป็นสัตว์ที่ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่นิ่งนะครับมักจะออกล่าอยู่ตลอดเวลาไม่เคยทำให้ตัวเองหยุดยั้งก็เหมือนสโมสรของพวกเขาเนี่ยนะครับที่ไม่หยุดยั้งพัฒนาตัวเองไปอย่างเรื่อยๆนะครับในการขยับจากนอกลีกเข้ามาสู่ในลีกได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเอารูปสิงโตเนี่ยใส่เข้ามาในเสื้ออีกหนึ่งชุดเนี่ยชุดเยือนของสโมสรเนี่ยนะครับ ก็เอารูปสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองคาสโนยาร์ดเนี่ยมาใส่ไว้ด้วยนะเพราะอะไรเพราะอุตส่าห์ได้เข้ามาอยู่ในโฟกัสอยู่ในความสนใจของผู้คนทั้งทีมันต้องโปรโมทเมืองของตัวเองหน่อยเว้ยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในเมืองเขาเนี่ยมาใส่ไว้ในเสื้ออย่างสะพานข้ามแม่น้ำเยนิเซ่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของเมืองเนี่ยพวกเขาก็เอามาใส่ไว้ในเสื้อด้วย แม่ดูแล้วอยากไปเที่ยวเมืองนี้เลยทันทีไหมล่ะชุดต่อมานะฮะสีสันฉูดฉาดบาดใจเหลือเกินครับเป็นเสื้อผู้รักษาประตูของสโมสรวีคอมอันนี้เราน่าจะพอคุ้นนะฮะวีคอมเนี่ยอยู่ในอังกฤษนะครับวีคอมเนี่ยก็จะอยู่ประเภทพวกลีกวันลีกทูเนี่ยนะฮะวีคอมเนี่ยในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 เสื้อผู้รักษาประตูของพวกเขาเนี่ย ออกแบบได้แบบว่าสีสันแบบฉูดฉาดบาดใจเหลือเกินเหตุผลเนี่ยในการออกแบบไอ้ลายแบบนี้ออกมาเนี่ยว่ากันว่านะฮะเนื่องจากว่าจะทำให้ผู้รักษาประตูของพวกเขาเนี่ยมีความน่าเกรงขามเหรอวะนะครับคือเขาบอกว่าคู่ต่อสู้กองหน้าเนี่ยเวลามาเผชิญหน้ากับผู้รักษาประตูของเขาเนี่ยอาจจะรู้สึกนะครับมึนงงมึงงงมึงต้องงงมึงเห็นชุดมันมึงต้องงงเฮ้ยมันน่าจะได้ผลนะผมไปกองหน้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมเลี้ยงบอลหลุดมาเงยหน้าจะมายิงเนี่ยดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูเนี่ยกูเจอชุดนี้เข้าไปกูลายตามกันนะ ไม่รู้ได้ผลหรือเปล่าแต่ทุกวันนี้วีคอมแม่งยังไม่เคยขึ้นมาพรีเมียร์ลีกเลยมึงไปคิดเอาเองแล้วกันส่วนชุดต่อมาเนี่ยเป็นชุดของทีมวีวาเลนนางาซากินะครับในปี 2019 เป็น Limited Edition นางาซากิอย่างที่เรารู้นะครับถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์มาเป็นหนึ่งในเมืองที่โดนระเบิดปรมาณูนอกจากฮิโรชิมาแล้วนะครับดังนั้นวีวาเลนนางาซากิเขาทำเสื้อชุดนี้ขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ 9 กันยายนปี 1945 ซึ่งชาวนางาซากิชาวญี่ปุ่นและชาวโลกไม่เคยลืมความโหดร้ายของสงครามในลายเสื้อก็จะมีรูปนกพิราบกระดาษนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพชุดต่อมานี่ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์แห่งความพยายามที่จะผสมผสานนะฮะสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันนี่คือชุดแข่งของทีมพูมาสยูนัมในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 นะฮะคือสโมสรเนี่ยคือพูมาสก็คือพูม่าก็คือเสือพูม่าแต่ว่ามันมีหลายตัวมันก็เติม S เข้าไปเป็นพูมาสนะครับแต่บริษัทที่ทำเสื้อให้เป็นไนกี้ มึงชื่อทีม พูม่าแต่ไนกี้ทำเสื้อให้ไม่พอปีนั้น สโมสรเนี่ยไปจับมือกับมหาวิทยาลัยแห่งชาติเม็กซิโกหรือว่ายูนัมนะฮะก็เลยจะดีไซน์ว่าจะทำยังไงดีที่จะเอาโลโก้หรือสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยหรือว่าอูนัมเนี่ยเข้ามารวมกับไอ้เจ้าสัญลักษณ์เสือพูม่า2ตัวของพวกเขาก็ยังคงสถิตไอ้เจ้าเสือพูม่าไว้แล้วก็ใส่โลโก้ใส่สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยลงไปจนได้นะครับนี่คือความยอดเยี่ยมในการผสมผสานทุกสิ่งทุกอย่างให้ลงตัวครับเอ้าส่วนชุดสุดท้ายนี่น่าจะเป็นเสื้อของทีมดังที่สุดในบรรดา 11 ชุดที่เอามาพูดถึงกันในคลิปนี้นั่นก็คือเสื้อแข่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 นะครับเป็น third kit หรือว่าชุดที่ 3 ของพวกเขานั่นเองนะครับในชุดนี้เนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนนะฮะแปลกตาแล้วส่วนด้านบนจะเป็นสีเขียวเข้มจะแฝงไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ส่วนลายกราฟิกที่เห็นอยู่ในเสื้อเนี่ยเป็นภาพถ่ายทางอากาศ เป็นแผนที่ของ Borough of Haringey ซึ่งเป็นที่ตั้งของสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเอง ส่วนสีเขียวบนเสื้อนะครับมีที่มาจากโลโก้ของโรงเบียร์ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามแห่งใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองครับ และนั่นก็คือ 11 เสื้อฟุตบอลดีไซน์สุดแปลกที่มีความหมายลึกล้ำล้ำลึกซ่อนอยู่นะครับถ้าท่านชอบใจคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์เผยแพร่ผลงานของพวกเราให้เป็นที่แพร่หลายต่อไปด้วยนะครับกราบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝาก Main Stand ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blogdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast กดติดตามและกด Follow Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ Main Stand ขอบคุณและสวัสดีครับ